สวัสดีค่ะ วันนี้พามาหาเห็ดมันปูเนอะ แต่ยังเจอไม่เยอะเลย แต่ดูดิ พี่ดูขา
เนี่ย
ลืมเอาไอ้นี่มา <laughs> มีดมา นี่ ที่พี่อ้อยเจอ
ได้มานิดนึง
แถวเนี้ย วันนั้นเราเจอกระโจ น่าจะไปทางขวามือ
นี่มันตัดป่าจำไม่ได้เลย
เดินงง
โล่งไปหมด
ดูดิขาเห็ด ดันลืมเอามีดมา เรื่องของเรื่อง เห็ดก็เลยจะต้องไม่สะอาดชัวร์
อืม
เห็ดต้องเลอะเทอะแน่ กลับไปบ้านทำความสะอาดเยอะ ตรงนี้เล็กๆเราก็ปล่อยไว้ เดี๋ยวเราไปดูต่อ
ไม่น่าจะมี
มีแต่เห็ดที่มันกินไม่ได้
ข้ามไปฝั่ง
ใช่ เดี๋ยวลองดู วันนั้นดูตรงเนี้ย
มันโล่งไปเลยนะ
วันนั้นตรงเนี้ยที่หนูได้อะนะ แถวเนี้ย แต่ว่าดูเขาตัดดิ ทับหมดเลยอะ เดี๋ยวเราค่อยดูเห็ดนะ ดูปลาเขาตัด ต้นไม้มันล้มอะ
ไปถ่ายอันนี้ดิ
นี่ เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะ เจอแล้วครับกลุ่มหนึ่งอ่ะ พี่อ้อยเก็บ ช่วยกันเก็บ เลย แต่ว่าขาเขาจะเล็กนะ
อืม
พี่อ้อยอะเขาเอามีดมา แต่เราเนี่ยแหละ ลืม เตรียมทุกอย่าง แต่ไม่เตรียมมีด
เตรียมตัวกับหัวใจมา
<laughs>
น่าจะพอมีอยู่
นะ
อืม
เพราะว่ามันดูยังชุ่มชื้นอยู่ ข้างบนเนี่ยนะ แต่ตรงนู้นน่ะมันแห้ง
อืม ข้างล่างไม่ตรงนั้นมัน ตัดไม้
มันก็เลยไม่มี
มันมีโดนไม้ทับหมดแล้ว
น่าเสียดาย เราไปตรงนู้นต่อ
2 กิโลก็เอาแล้ววันนี้
เอาให้มันได้เถอะพี่ 2 กิโล
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราดูตรงนี้ต่อ เฮ้ยพี่เห็ดผึ้งหวานใช่ไหม
นั่นแหละ นั่นแหละว่าหัวมันใหญ่ๆอ่ะน่าจะใช่นะ
เออ ใช่ใช่ แต่นั้นมันน่าจะแก่
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเก็บก่อน
ที่ว่ามันแก่
มันแก่แล้ว เพราะว่าถ้ามันอ่อนนะพี่ มันเสร็จไปแล้ว เพราะหนูเห็นมันมีรอยเหมือนคนมาเก็บ ตรงนี้ดอกเล็ก เล็กมากเลยอะ ถ้าเล็กๆเราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลยนะ ให้มันเป็นเชื้อ ดูดิ เห็ดผึ้งหวาน แก่แล้ว
ถ่ายไว้
พี่สองดอกนี่ดอกหนึ่ง เห็นไหม
เห็นดอกเดียวเลย
ดอกเล็กนะ
ถ่ายไปเลย
เดี๋ยว เราดูดอกเล็กซิว่า
เดี๋ยวเก็บเอง
ใช้ได้ไหม เดี๋ยวก่อน
เออพี่เห็นดอกใหญ่ดอกเดียว
<laughs> ดอกเล็กมันบังอะ
แกนะ
ดอกเล็กขาแน่นนะพี่ แต่ว่าไม่รู้ เหมือนครั้งที่แล้วหนูเก็บไปขาแน่นแน่น หนอนทั้งนั้นเลย เลยไม่เอาคลิปลง อุ้ยพี่อ้อยลองปาดดิ เดี๋ยวให้พี่อ้อยแกปาด แล้วเราดูนี่ก่อนสิ อันนี้น่าจะแก่ไปแล้วแหละ แต่หัวยังแข็งอยู่เลยพี่ แต่ขาเขาเล็กมากเลย ปล่อยเขาไว้ เราต้องรู้จักปล่อยไว้ทำพันธุ์มั่ง แล้วเดี๋ยวเราไปต่อ
ตรงนี้ก็อยู่เนี่ย
มีใช่ไหมล่ะนะเห็นปะ มันอยู่ข้างใต้ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะต้นไม้ล้มใส่
ตรงนี้ก็เยอะอยู่
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงที่มองเห็นดีกว่า ดู
เฮ้ยถ้าสถานการณ์แบบเนี้ยดีอยู่
เนาะ
เยอะน่าจะเยอะ
แสดงว่าหนูว่าพวกอิตาลีปีนี้เขาน่าจะไม่ได้มาเนาะ
มันยังไม่มาหรอก
เพราะว่าไอ้นี่ด้วย แล้วมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะ กลัวด้วยหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างนะพี่นะ ปัจจัย แต่ตรงฮกสไตล์บ้านเราอะ อิตาลีเยอะ รถอะเห็นจอด อิตาลีเยอรมันเนี่ยเยอะ เล็กเกินหนูมาเก็บหนูขี้เกียจเก็บ มันไอ้นี่ มันเล็กจัด เราก็เก็บมันไว้ เป็นเชื้อปีต่อไป เห็ดวันนี้ก็จะ กระหม่อมกระแมมหน่อย <laughs> เพราะลืมเอา มีดมา เสียดายมากอ่ะ
เล็กๆเอาไว้ก่อน
ใช่ เล็กๆเราก็ปล่อยเขาไว้กัน พี่ตุ๊กแก แนะนำเพื่อนแกให้มาดู เพื่อนแกถามบอกว่าทำไมน้องเขาไม่โชว์วิวมั่ง เพื่อนพี่ตุ๊กถามว่าทำไมน้องเขาไม่ถ่ายป่ามั้งล่ะ ถ่ายบรรยากาศป่าไหมอย่างเงี้ย มีใช่ปะ หรอเออ เฮ้ยเห็ดมันเล็กแล้วส่วนเยอะเนอะพี่เนอะ ดูดิ ดอกน้อยนึง
น่าเสียดาย
ใช่มันเล็กเกินเนอะ <laughs> ตอนเล็กเล็กเวลาทำความสะอาดนี่คือยากมากเลย ทำความสะอาดบางทีจับแล้วมันแตกนี่ไงพี่มีคนเขามาตัดเนี่ย ดอกใหญ่ๆ รอยตัด
ตัดนานแล้วน่ะ
รอยตัดอยู่
ลอยนานแล้ว
น่าจะเป็นไอ้นี่แหละ เพราะว่า ก็คือ หนูก็ไม่ได้มา นานแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยตรงนั้นดอกใหญ่อยู่
ไม่ได้
ตรงหน้าพี่อ่ะ
มัน เนี่ยอีกสัก2-3 วันนะ
เออ
งามเลยนะ
แต่มันไม่มีคนพามา <laughs> ไกล
อืม
เนี่ยดูตรงพี่อ้อยนู่นเดี๋ยวถ่ายของพี่อ้อยดอกสวย จุ๊ ยุงกัด พี่อ้อยเก็บแล้วถ่าย มือกล้องเรากับมือเก็บเราไม่อยู่ยังติดอยู่พม่า <laughs> ยังมาไม่ได้
ปีหน้า เอามือสำรองไปก่อน
อืม เห็ดผึ้งหวานนะถ้ามันเป็นดอกเล็กๆอ่อนๆนะพี่เอาไปผัดกะเพราอ่ะมันจะอร่อย
อืม ใช่ ยุงนี่
วันนั้นหนูผัดกะเพราเห็ดอร่อยอร่อย พูดถึงกินเจนี่สบายเลยเนาะ
อืมช่วงเนี้ย กินแต่เห็ดนะ
ลูกกินน้ำยากะทิ เห็ดมันปูไปซ่องหวันน้ำหนักลูกลงโลกว่า
เยอะ
ลูกก็ไม่รู้ว่ามันทุกคนหรือเปล่าเนาะแต่ของลูกมันลงอะ
มันก็ไม่น่าเกี่ยวกันนะ
แต่ว่าบางทีมันไม่ได้มีเนื้อสัตว์เลยมั้งพี่
ปลามันก็ไม่เป็นไร
แล้วก็กินแต่ผัก ก็พูดถึงไงว่ามันคือเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ไงมันก็เลยลงง่าย
อืม
จะไป เจออีกดอกแล้วแต่หัวเขาไม่สวย
หัวโดนเจาะ
ไอ้ตัวนี้มันตัวไอ้นั้นนะไอ้ ใช่คาตาเนียนไหมเฮ้ยถ้าคาตาเนียนข้ามจะแดง มันจะหนักหนัก
อืม เน่านะ
เน่าเหรอ
เป็นหนอนข้างใน
เนี่ย เห็ดป่าเนี้ยมันตรงเนี้ยแหละนะมันจะเสียดตรงเนี้ย ไอ้เค ไอ้เนเค
ใส่ไป
เดี๋ยวไปต่อ ดูเห็ดผึ้งหวาน มันกระจุกเลย ไม่รู้เน่าหรือเปล่าเนาะแต่เขา รู้สึกแห้งอะ แข็ง แต่ไม่รู้ว่า จะใช้ได้หรือเปล่าเนาะดูดิ โห ไม่สวยเลยเนาะ เพราะว่าเขาโดน เจาะ โห คือขาแข็งปักเลยอะ เดี๋ยวลอง มีดไม่มีอะมีดลืมเอามา ลมหนาวแบบนี้ ลมมันโยกอะ เห็นแล้วคิดถึงบ้าน เอ้ยโดนแล้วรู้สึกคิดถึงบ้าน เดี๋ยวเราไปต่อ
ตาย ดู
พี่งัดมันขึ้นมาเลย ข้าคือ
ขาอวบขาใหญ่
แต่จะเป็นนอนนะอุ้ยสวยสวย
ไม่น่าเป็นนะ
โอเคอยู่
เป็น
เป็นแต่ว่า
ก็ยังดี
งาม เนี่ยเห็ดป่าเนี่ยถ้าส่วนมากนะถ้าเจออุดม
ตายนะมันอ้วน
สมบูรณ์นะพี่ถ้านอนไม่กินมันจะเป็นเห็ดที่น่ารักอยู่นะทรงมันมันจะอ้วนๆขาใหญ่
อืม ส่งมันอ้วนเนี่ย แต่ไม่น่า
ๆจริงๆแล้วถ้ามันมีมันก็น่าจะมีนะ
อืม
มันขึ้นอยู่ดอกเดียว เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อ
ต้องมี ดอกพอๆกับเมื่อกี้แหละ
ค่าเขาดูดิ น่ารักมากเลย
อุ้ยสวย
ดูทรง
มันหมกไอ้นี่มันชื้นๆนะ
คือน่ารักมากเลยนะ ไอชื้นๆนี่แหละ
สองดอกได้แล้วจานหนึ่ง กะเพรา
ใช่ นี่คือเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อแถวนี้แหละวนมันไป เดินวนไปวนมา เจอ อีกดอกแล้ว พี่อ้อยไม่อยู่ไม่มีคนตัดขาให้ เอาไปตัดที่บ้านไม่รู้จะเน่าหรือเปล่า ส่วนมากเห็ดเขาจะเน่าหมดแล้วนะที่เจอ แล้วก็ไอ้พวกที่เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยพาเดินดูต่อ ตรงนี้เจอสองดอกเลย ใช้ได้เปล่าไม่รู้เก็บไปก่อน ขอโทษ <laughs> ขอโทษ ถ่ายไม่ค่อยใหญ่นี่เลยโหขาแน่นมาก แล้วตรงนี้อีกดอกหนึ่ง พี่อ้อยแกเดินไปทางไหนแล้วไม่รู้ นะ หัวหลุดเลย โถ หัวหลุดเลยขอโทษ อุ้ย หัวหลุดเห็นไหม ต้นไม้มันล้มเยอะหายาก เดี๋ยววนดูแถวนี้แหละต่อ มึงต้องโทษเพื่อนมึง
เออ อันนี้น่าจะสวยอยู่ นะ
น่ารักเชียว
ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ พี่อ้อยงั้นพี่อ้อยก็ ตัดขาอีพ่อนี้ให้หนูหน่อยได้ป่ะหนูอยากรู้ถ้ามันเน่าเราจะได้ทิ้งมันในป่าไปเลย แล้วไม่ต้องหอบมันไป เดินไปเจอไม่
เน่า
เน่าใช่ปะ
ไปให้ปิยพรตากก็ได้ไปเสียดาย เนี่ยตากได้
คนก็คงนึกมึงทำอะไรข้องมึงกูมองไม่เห็น
ตาก
อันนี้ก็ยังโอเคอยู่ พูดถึงแกงได้อยู่นะ
เอาไปตากแดดเลย ไว้ทำซุป
เน่าเน่าเราก็ปล่อยเขาไว้ในเชื้อในป่า
ตากแดดแล้วอบ พี่กุลเขาทำแบบนั้น
เหมือนที่ไอ้ไผ่ไง
นอนมันก็ตายหมดแล้ว
ไอ้ไผ่แบบเข้าเครื่องก็คือนอนก็ตาย
ไม่ตากแดดก็ตายแล้ว แล้วเอาทำซุป เวลาทำซุปมันหอมนะ
ทำซุปกับไอ้กินกับพวกไอ้เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะ หรือไม่ก็ไอ้พวก
พี่ก็ตากอยู่
<laughs> เน่า
มันเน่าทั้งนั้นแหละ
เน่าก็ปล่อยมัน ไปเราไป เจออีกดอกหนึ่ง อยู่นี่เดี๋ยวก่อน เจอเห็ดอีก เจอผึ้งหวาน ตรงนี้รู้สึกว่ายังไม่ได้เดิน เดี๋ยวเดินต่อ นี่ เจอ ตอน คงไม่เจออีกแล้วแหละจะไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน กินข้าวแล้วเก็บบลูเบอร์รี่ ดูดิขา คือเห็ดขาใหญ่มาก
ขามันอวบ มันอวบ
ไม่เหมือนป่านู้น ป่าฝั่งนู้น แทบจะไม่มี ไอ้ข่าคือเล็กกระติ้วติด นี่เราก็ไปทำความสะอาดที่บ้าน
มีเวลาเยอะแยะไป
เนี่ยพี่หนูว่ามันตามเนี้ยมันก็มีนะ แต่มันแอบแอบ ไว้ไปทำซอส พี่อ้อยพอเหรอ
ใหญ่
ใหญ่มาก
ดูอวบ
โอ้ดูขา
นะเน่า
โอ้โหเน่าเสียดายอุ้ย
ได้อยู่
เออได้อยู่ นี่ สวยสวย มาตอนแรกค่อยเห็น เดี๋ยวไปต่อ กา
ต้องมีอีก ไปเรื่อยๆ
และนี่ก็คือเห็ดที่เราทำความสะอาดแล้วเนาะ ก็ได้แค่เนี้ย เห็ดผึ้งหวานก็ ทำความสะอาดแล้ว ไอ้ตรงไหนไม่สวยก็เอาออกเนาะ ให้มันสะอาดหน่อย ขามันก็จะ มีหนอนกินมั่ง เสร็จแล้ว ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ